นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์หัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่เผยว่าการแก้ไขปัญหาหลุมยุบสามเสนเป็นงานที่ยาก และต้องระวังอย่างมากแต่เหตุการณ์นี้ก็เปิดโอกาสให้เราเรียนรู้เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอุโมงค์ใต้ดิน เขาได้ลงพื้นที่หลุมยุบและอธิบายว่าปัญหานี้เกิดจากดินทะลักเข้าอุโมงค์ตัวบนที่เชื่อมต่อกับผนังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวชิรพยาบาลจึงเกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ซึ่งทำให้อาคารตำรวจสามเสนที่มีเสาเข็มสั้นกว่าทรุดตัวรุนแรงขณะที่อาคารทีปังกรัศมีโชติยังคงปลอดภัย ทีมงานได้ประสานส่งกำลังมาช่วยเหลือโดยการถมกระสอบทรายเพื่อปิดรูอุโมงค์แต่ไม่ได้ผลจึงเทปูนผสม และถมทรายหลายพันลูกบาศก์เมตรแต่ดินก็ยังทรุดต่อเนื่องเข้าอุโมงค์ เนื่องจากน้ำหนักของทรายและระดับน้ำใต้ดินสูงทำให้อาคารสถานีตำรวจสามเสนเดิมที่ทรุดตัวมีโอกาสพัง ในขั้นตอนถัดไปทีมงานได้เริ่มอุดรูรั่วที่ดินและน้ำทะลักเข้าอุโมงค์ซึ่งรวมถึงการหล่อผนังคอนกรีตฉีดคอนกรีตจากด้านในอุโมงค์และฉีดเสาเข็มซีเมนต์จากผิวดินเพื่อสร้างกำแพงป้องกันดินถล่ม และติดตั้งเครื่องวัดการทรุดตัวซึ่งช่วยลดการทรุดตัวลง นายสุชัชวีร์ยังระบุว่าการถมทรายมากกว่า หกพัน ลูกบาศก์เมตรเพื่อให้ถึงระดับผิวถนนก่อนบดอัดหินคลุกสร้างพื้นชั่วคราวเพื่อเตรียมการรื้อสถานีตำรวจสามเสน แต่ที่น่าสนใจคือการซ่อมแซมอุโมงค์ซึ่งนายสุชัชวีร์แนะนำว่าควรสร้างกล่องคอนกรีตจากผิวดิน ซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแต่จะใช้เวลามากกว่าการก่อสร้างนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ผู้ใช้ถนนและชาวบ้านที่อาจต้องกังวลในขณะที่รอให้ถนนกลับมาเหมือนเดิม นายสุชัชวีร์ยืนยันว่าทีมงานได้พยายามอย่างเต็มที่แต่ต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อลดความไม่เข้าใจและความตื่นตระหนกของประชาชนเขายังเตือนว่าการแก้ไขปัญหานี้ต้องระวังอย่างมากและต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แต่นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดการแก้ไขปัญหาอุโมงค์ใต้ดินเป็นเรื่องของการป้องกันและการจัดการความเสี่ยงมันควรเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเรียนรู้และเตรียมความพร้อมในการจัดการกับปัญหาเช่นนี้การที่เราเรียนรู้จากการเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จะช่วยให้เราสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณคิดว่าการจัดการความเสี่ยงและการป้องกันสำหรับอุโมงค์ใต้ดินได้รับความสนใจอย่างเพียงพอหรือไม่ ให้ความเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ที่มีประโยชน์กัน